สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ช่อง YouTube ชูชิเอเทนนะครับ วันนี้เรามาดูล้อนำกันนะครับ ล้อนำที่เรามากึงนะครับ
เฮ้ยไทยเจ้าอยู่ไส ฟังเธอด่วนเลย
เป็นไงพี่น้องรอเลยครับเสร็จแล้วเงาวับเลย
โอ้ยส่วนใหญ่เนาะพี่น้องนะมันเป็นมิวสิกตัวนี้เพลงผมกัน
กับช่างช่างยังก็ครับนี่
โอ้ยบัดนี้ฟังเพลงแบบว่า
ช่างยังก็ผมลืมซื้อแล้ว
เต็มเต็มเนาะเนี่ยเอาขออภัยขออภัยเอาเอาเพลงนี้แทนให้กันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อครูลู่นั่งกลัวนะศิลปินเดือนเพ็ญอำนวยพรเนาะ
ช่างวินัย ช่างวินัยนะครับโอ้โห ฝีมือกึงไม่ธรรมดานะครับ เงาวับเลยนะครับ ตั้งอยู่ไสครับลุงกึง ช่างวินัยอยู่ที่บ้านป่ายางนะครับเป็นบ่ครับถนนเส้นป่ายางดอนแตงนะครับ นี่ถนนหน้าบ้านถนนดำเลย เสร็จแล้วครับ วันนี้เราต้องออกแล้วนะครับ เพราะว่าข้าวมันแก่แล้วนะครับ วันนี้ต้องออกไปคันหนึ่งครับ เลยต้องมาเร่งช่างนะครับ
กินนมต่างเต้า กินข้าวต่างพาพ่อหน้ายาม
ตัวนี้เป็นล้อนำมันนะครับ ตัวอยู่
ฝากความสุข
อยู่ข้างหน้าโสนะครับ พี่น้องล้อนี่
ถึงห่างไกล
ถือว่าล้อใหญ่พอสมควรนะครับ
วัน
ขอบยี่สิบนะครับล้อนี้
สัมผัสแต่แขนแม่นแต่ฟ้าจุงมาสักแทนมีหยังกันบ่ทันได้แต่ง ให้แดงบ่ทันได้พอ
โอ้หนักพอสมควรนะครับนี่
เออเฮานออายนิทานไทยผู้รู้นางโอผูกพันต่างเป็นเมียผัวไผสิว่าสัวบ่เคยสะออนร่วมสร้างตำนานวาดวิมานอยู่กลางสวนงอแม่งเอา
ตอนนี้หนักมากนะครับ
จุงลางมาซ่อน
ดอกนี้
ใจดวงหอมหอน
หนักสุดยอดครับพี่น้อง
แต่ผู้
ไปแล้วก็จะมากึงใส่ลูกปืนใหญ่นะครับ ลูกปืนถ้วยใหญ่ๆนะครับ
ผู้รู้เอ้ย
นี่
บ่อาจว่าอู้
อันนี้เป็นลูกเก่าเด้อครับพี่น้อง
ถ้าขอเมีย
เอาขี้ดินเข้าไปอัด
คือ
เต็มเลยขี้ดิน
ลา
ใส่บ่ได้แล้วนะครับ
ต้นจวงจันทร์น้องคิดอธิษฐาน
นี่ลูกใหม่นะครับ นี่ลูกใหม่อยู่หุ่นเด้อครับเด้อ
บ่ต้องจงกันน้องลงมารัก
เดี๋ยวเสร็จเอาไปประกอบ เดี๋ยวสิถ่ายลงให้เบิ่งอีกเทีนึงนะครับ คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
เอามาห้อง มีเรื่องจะไม่มัน
ติดตามติดตาม